แม้ว่าถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วแต่ว่าในซีเจริญผลิตผล เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากยังไม่เก็บผลผลิตไปขายค่ะเพราะว่าล้งส่วนใหญ่ตอนนี้หยุดรับซื้อส่วนบางล้งที่ยังรับซื้ออยู่ก็ให้ราคากิโลกรัมละ3 บาทเท่านั้นเกษตรกรบอกว่าขาดทุนก็เลยตัดสินใจรอไปก่อนให้ราคาขยับขึ้นเกษตรกรบอกว่าหากรับซื้อราคาที่รัฐบาลกำหนดก็คือกิโลกรัมละ7 บาทพออยู่ได้ค่ะอยากให้เร่งดำเนินการเพราะว่าผู้ปลูกข้าวโพดเดือดร้อนมีต้นทุนสูงแล้วก็มีหนี้สินจำนวนมาก
เอาที่ค่าปุ๋ยค่ายา ค่าลูกน้องนี่ เราแทบจะไม่ได้อะไรเลย แต่ว่า เรา ปลูกขึ้นมาแล้วจำเป็นต้องหักขายทางโรงงาน แล้วก็ เรื่องราคาก็ พี่ก็รู้ๆอยู่ <laughs> เท่าไหร่
เบื้องต้นที่เราได้ไปขายนี้เท่าไหร่
ก็อยู่ในเกณฑ์3 บาทกว่า ประมาณ3 บาท 4 3 บาท 5แล้วก็หลังจากที่ว่า ภาษีหรืออะไรเขาอ้างในจุดเนี้ย
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับนายถาวรจงวัดประธานแปลงใหญ่ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับบอกว่าตอนนี้เกษตรกรชะลอการขายข้าวโพดนะครับเพราะในพื้นที่ยังรับซื้อแค่กิโลกรัมละ 4-5 บาทครับจึงรอว่าผู้ประกอบการจะรับซื้อกิโลกรัมละ 7 บาทตามนโยบายของรัฐบาลเมื่อไหร่ ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นบขพนะครับวันนี้มีมติยืนยันราคารับซื้อข้าวโพดสดที่ความชื้น30%จากเกษตรกรในราคา 7 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัมครับส่วนโรงงานอาหารสัตว์ทุกแห่งให้เปิดรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้น14.5% ในราคา 9 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับถ้ารับซื้อในราคาต่ำกว่านี้จะไม่สามารถนำมาใช้เป็นเอกสารประกอบการขอนำเข้าได้ แม้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะยืนยันครับว่าราคานี้เป็นที่พอใจของทุกฝ่ายทั้งเกษตรกรผู้รับซื้อและโรงงานอาหารสัตว์แต่สังเกตว่าการประชุมวันนี้ครับตัวแทนฝ่ายผู้ผลิตอาหารสัตว์ไม่ได้เข้าร่วมการประชุมด้วยนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังสั่งกำชับตรวจสอบราคารับซื้ออย่างเข้มข้นทุกจังหวัดนะครับ ส่วนเกษตรกรที่ขายข้าวโพดในราคาต่ำไปแล้วต้องมีการหารืออีกครั้งครับว่าจะมีมาตรการเยียวยาเพิ่มเติมอย่างไรแล้วก็ย้ำว่าผลผลิตในประเทศต้องได้รับการรับซื้อให้หมดก่อนถึงจะพิจารณานำเข้าจากต่างประเทศครับ
แต่สิ่งที่มันยากสุดคือการพูดคุยในห้องประชุมก็เป็นเรื่องของหลักการนะแต่ว่าในการทำงานเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญวันนี้ก็กำชับให้ท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีนะกรมค้าภายในร่วมกับหน่วยงานไม่ว่ากระทรวงเกษตรหรือ จังหวัดนะผู้การจังหวัดเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยต้องไปตรวจสอบนะว่าสิ่งที่เรากำหนดไปแล้วเนี่ยมันต้องเป็นไปตามนั้น อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คงต้องมีการลงตรวจสอบอย่างเข้มข้น
นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมยังมีมติเห็นชอบมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาและส่งเสริมการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ 4 โครงการด้วยกันนะคะคือโครงการชดเชยดอกเบี้ยในการเก็บสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่มโครงการเพิ่มช่องทางการตลาดและโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะวงเงินรวมแล้วกว่า 244 ล้านบาทโดยจะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ต่อไป
คุยง่าย